สวัสดีค่ะ หม่อน เกมมิ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น STAR Girl ค่ะอ๋อไม่ใช่ค่ะพูดผิดค่ะ อะไร จำเกมไม่ได้ อะไร STAR Girl STAR Girl ค่ะ นี่เหมือนที่พี่มาร์คเล่นเป๊ะเลยนะคะเนี่ย หืมเราจะเข้าร้านไหนดีล่ะคะเนี่ย นี้ก็แล้วกันเนาะ อะไรวะ กดไม่ได้ อ๋อ
ไม่ไม่เป็น อันนี้ไม่ต้องสงสัย อันนี้เป็น STAR Girl แต่ว่าไม่ใช่เวอร์ชันแท้นะ หรือเปล่า
เอาเสียงเข้ามาด้วยทำไมนะฮะ อุ๊ย ถูกใจมาก ซื้อเลย สวยมาก ขอซื้อกระโปรงลอยเอวหน่อยนะจ๊ะ ซื้อเลย อุ้ยสายดำค่ะ นี่นะคะ อุ้ย สวยอ่ะ อันนี้ดีกว่า ถุงน่อง ถุงน่อง ไม่ใส่ดีกว่า จะไม่ใส่หรอกนะคะ กระเป๋าไม่มีหรอ โอเค อันไหนร้านไหนร้านไหน อืม จีบเหรอ ไม่จีบเขาอ่ะเออเฮ้ย เขาจีบกันแล้วว่ะอือหือ อ้าวตายแล้วเขาขอฉันด้วย อีจะบอกนะว่าอีนี่มันจะนอนด้วยกันอ่ะ โอเคค่ะ เราจะ เข้าตรงนี้ได้ไหมอ่ะ อืม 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 รอรอรอ หกสิบ โอเคค่ะ เราได้รับรางวัลแล้วนะคะ งานนี้ อุ้ยสวยจริงเลยค่ะ อืม ถ่ายรูปหน่อยไหมคะ โอเค โอ้ค่ะ ตอนนี้หนูก็อยู่เลเวลห้าแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะ restart แล้วนะ โอ้โห มีคนดำด้วย กด อ่า ตอนนี้หนูก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปประกวดกันเลยนะ กด เกลียดมากเลย แต่งชุดใหม่เหรอ อยากแต่งชุดใหม่อ่ะ ร่วม ไป แต่งได้เลย วู้ฮู้อุ้ยสวยมากเลย ว้า
แต่งชุดให้มันตรงๆด้วย
ว ว้าว สวยมากเลยค่ะ เราจะใส่กางเกงดีไหม หรือว่าจะใส่อันนี้เหมือนเดิมดี หรือจะอันนี้ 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 เปลี่ยนอันนี้ใหม่ดีกว่า อ๋อ มันต้องอันนี้ ไม่ต้องให้มันลายเอวชุบ สายดำนะคะทุกคนชอบดำดำ ดำปิดปีไปเลยนะคะ เกาะเกาะเกาะไปเลย ไม่ ก็ได้ อืม ยังไม่เสร็จนะจ๊ะทุกคน เอาใส่ผมปกติกว่า สวยมากเลย ผมได้ด้วย แน่ เอาเซนนี้กันแล้วกันนะครับ อะไรวันเนี้ย ค่ะ ตรงไหนอีกเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ กดติดตามให้เยอะๆนะคะเดี๋ยวนี้มีคนกดติดตามน้อยมากเลยค่ะ บ๊ายบาย